สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เรามีคู่มือการให้บริการด้านงานทะเบียนและประมวลผลสำหรับนักศึกษาอยู่ในมือ เราจะมาดูกันครับว่าคู่มือนี้จะช่วยให้เรื่องการลงทะเบียนเรียนออนไลน์ที่ดูอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยเนี่ยมันง่ายขึ้นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญที่คู่มือเน้นนะคะ ก็คือต้องเข้าสู่ระบบให้ได้ก่อน ระบบทะเบียนออนไลน์นี่แหละค่ะ ประตูแรกเลยสำหรับการจัดการเรื่องเรียนของเรา
ครับผม ซึ่งทางเข้าก็คือเว็บ http.eregis.scphc.acph นะครับ ที่น่าสนใจคือคู่มือบอกว่าเข้าระบบครั้งแรกเนี่ย username ก็คือรหัสประจำตัวนักศึกษา 11 หลัก แล้วก็ password เริ่มต้นก็เป็นรหัส 11 หลักตัวเดียวกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คู่มือย้ำเลยนะคะว่าเป็นแค่รหัสผ่านเริ่มต้นเท่านั้น คือการใช้รหัสเดียวกันทั้ง username password ตอนแรกเนี่ย ก็น่าจะเพื่อให้ง่ายๆตอนเข้าครั้งแรกนะคะ แต่เรื่องความปลอดภัยก็สำคัญเนอะพอเข้าระบบได้แล้วก็ควรต้องรีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีเลยค่ะ ตามที่คู่มือแนะนำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นจุดที่ต้องระวังจริงๆ ทีนี้พอเราล็อกอินเข้าไปได้แล้ว ในระบบมันคงมีเมนูเยอะแยะเลยเราต้องไปตรงไหนต่อครับสำหรับการลงทะเบียน
ค่ะ หลังจากล็อกอินแล้ว คู่มือบอกให้มองหาเมนูชื่อ ระบบทะเบียนนักศึกษานะคะ พอกดเข้าไปแล้วจะมีเมนูย่อยอีก ให้เราเลือกอันที่เขียนว่า เพิ่มถอนรายวิชาลงทะเบียนค่ะ
อ๋อ เพิ่มถอนรายวิชาลงทะเบียน ชัดเจนดีครับ พอคลิกเข้าไปแล้วก็ถึงตอนเลือกวิชาแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้มีอะไรที่คู่มือแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ แบบว่าเทคนิคการหาอะไรอย่างนี้
มีค่ะ จุดที่คู่มือเน้นเลยคือตอนจะหาวิชานี้แหละค่ะ เขาแนะนำให้กดที่ไอคอนรูปแว่นขยาย พอกดแล้วมันจะมีหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมา ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือคู่มือบอกให้ใช้รหัสรายวิชาเป็นหลักในการหาค่ะ
ฮะ ใช้รหัสวิชาเหรอครับ ทำไมไม่ใช้ชื่อวิชาล่ะครับ ปกติเราจะคุ้นกับชื่อวิชามากกว่า
ก็น่าคิดนะคะ แต่การใช้รหัสวิชาน่าจะช่วยให้แม่นยำกว่ามากๆเลยค่ะ คือชื่อวิชาบางทีมันอาจจะคล้ายๆกัน หรือแบบว่าอาจมีการปรับเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยในแต่ละปี แต่รหัสวิชามันจะเป๊ะกว่าไม่ซ้ำแน่นอน ระบบฐานข้อมูลก็น่าจะจัดการง่ายกว่าด้วยค่ะ คู่มือเลยเน้นวิธีนี้เพื่อความถูกต้องชัวร์ๆ
อ๋อ มีเหตุผลครับ เข้าใจเลย พอเราเจอวิชาที่ต้องการด้วยรหัสแล้ว คู่มือบอกว่าไงต่อครับ
ก็ให้คลิกเลือกรายวิชานั้นเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มบันทึก
ง่ายๆ ตรงไปตรงมาดีครับ แต่ว่าถ้าเราจะลงหลายๆ วิชานี้สิครับ ต้องทำยังไง
คู่มือบอกว่าต้องทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ คือค้นหาด้วยรหัสวิชา คลิกเลือก แล้วก็กดบันทึก ทำแบบนี้ไปทีละวิชาจนครบทุกวิชาที่เราต้องการลงทะเบียนเลยค่ะ
อ๋อ ต้องทำซ้ำๆทีละวิชาเหรอครับ ก็อาจจะดูเหมือนหลายขั้นตอนหน่อย แต่ก็อาจจะดีก็ได้เนาะแบบว่าถ้าเน็ตหลุดหรือมีปัญหาอะไรข้อมูลจะได้ไม่หายไปหมด เพราะเราบันทึกไปทีละตัวแล้ว
ทีนี้พอเราเพิ่มวิชาครบหมดแล้ว มีขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆที่คู่มือย้ำไว้ใช่ไหมคะ
ครับ น่าจะมีขั้นตอนตรวจสอบใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมากห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ คือต้องเข้าไปที่เมนูผลการลงทะเบียน เพื่อเช็คดูอีกที ต้องเข้าไปดูทันทีหลังจากเรากดบันทึกวิชาสุดท้ายเสร็จนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าวิชาที่เราลงไปทั้งหมดเนี่ย มันเข้าระบบไปครบถ้วน ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด ก่อนที่จะหมดเวลาลงทะเบียนจริงนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปง่ายๆจากคู่มือนี้ก็คือ ล็อกอินเข้าระบบก่อน ไปที่เมนูเพิ่มถอนวิชา แล้วก็ใช้รหัสวิชาในการค้นหา เลือกวิชา กดบันทึก ทำซ้ำๆทีละวิชา สุดท้ายคือเข้าไปเช็คผลการลงทะเบียนเสมอ
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการดูเหมือนจะเน้นความถูกต้องมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าให้ลองคิดต่อจากข้อมูลในคู่มือนิดหนึ่งนะคะ การที่ระบบให้ใช้รหัสประจำตัวเป็นทั้ง username password เริ่มต้นเนี่ย มันสะท้อนว่าเขาเน้นความสะดวก หรือมันก็แฝงความเสี่ยงที่เราต้องระวังมากๆหรือเปล่า หรืออย่างการที่ต้องคอยย้ำให้เราตรวจสอบผลลงทะเบียนตลอดเนี่ย มันบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับปัญหาที่อาจจะเคยเกิดขึ้นบ่อยๆ กับระบบแบบนี้ในอดีตได้บ้างไหมคะ
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยครับ ทำให้เรามองลึกลงไปอีก สำหรับวันนี้การเจาะลึกคู่มือลงทะเบียนเรียนออนไลน์ ก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เข้าใจขั้นตอนต่างๆ แล้วก็เหตุผลเบื้องหลัง หวังว่าจะช่วยให้การใช้งานระบบสะดวกและถูกต้องมากขึ้น ตามเป้าหมายของคู่มือเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ